สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน สิบดาบกับหัว King of Swords กับหัว ห้า ห้าดาบกับหัว The World ว้าว เฮ้ย ดีมาก สิบถ้วยนะคะ ไพ่เสียกับหัวหมดเลย ไพ่เสียกับหัวหมดเลย ไพ่ดีๆ ก็ขึ้นมานะคะ สิบดาบกับหัว แต่ว่าสิบถ้วยตั้งนะ อืม แสดงว่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันแบบเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องดี อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อืม โอเค ตัวคุณตอนนี้อ่ะ อาจจะยังอยู่ในช่วงที่ ก้ำกึ่งอยู่ระหว่างทาง อยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจ คุณอาจจะยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ยึดติดกับ กับคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ ที่มันจบลงไปแล้ว แต่คุณยังปล่อยวางไม่ได้ รู้แหละว่าต้อง move on รู้แหละว่าต้อง ต้องทำใจ ต้องเดินต่อไป ต้องเข้มแข็ง ต้องไปต่อให้ได้ แต่ แต่ก็ยังมีความลังเล โลเล ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่รู้ว่าทางต่อไปข้างหน้าจะไปเจออะไร จะมีความสุขได้ไหม จะเข้มแข็งได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คุณ ไอ้สิ่งที่คุณกลัวค่ะ มันมันเป็นแค่จินตนาการที่คุณสร้างขึ้นมา คุณต้องเลิกยึดติดก่อน คุณต้องปล่อยวางให้ได้ก่อน ปล่อยวางเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ ถ้ากรณีที่เป็นเรื่องราวอื่นๆ ไม่ใช่ความรัก อ่ะ เช่นคุณอาจจะทำอะไรพลาดมา คุณอาจจะทำงานอะไรบางอย่างแล้ว แล้วมันล้มเหลวอะ มันไม่เป็นไปอย่างหวัง มันไม่เป็นไปอย่างใจ แล้วคุณก็รู้สึกแย่มากๆ รู้สึกแบบติดอยู่ตรงเนี้ย แบบ ไม่ไปหน้ามาหลังสักที ทั้งๆที่คุณควรจะ โอเค ตรงนี้มันไม่สำเร็จ ปล่อย แล้วไปเริ่มต้นใหม่ ไปทำอะไรใหม่ๆ อายกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณทำธุรกิจอะไรสักอย่าง แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันล้มเหลว ขาดทุน เสียหาย อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็ไม่กล้าไปต่อ ไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะล้มเหลวอีก เพราะกลัวว่าจะพลาดอีก กลัวว่าจะผิดพลั้ง ผิดหวังอีก นี่คือคุณยังยึดติดอยู่ หนทางข้างหน้า มัน มันกว้างไกลมาก นะคะ เอ่อ บางคนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกกลัว รู้สึกกังวล เหมือนแบบอยากอยู่ใน safe zone หยุดเฉยๆ ปลอดภัยแล้ว อย่าดิ้นรน อย่าทำอะไรดีกว่า ในเรื่องของงานก็ไม่อยากจะทำอะไรใหม่ ไม่อยากจะเปลี่ยนใหม่ เพราะกลัว เพราะกลัว เพราะกังวล อ่ะ อ่ะ อยู่ตรงเนี้ย ประคับประคองตัวเองไปก่อน ต่อ เพราะว่ามันเคยล้มเหลวมาก่อน เคยทำผิดทำพลาดมาก่อน อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ มีคนเข้ามาผ่านเข้ามา ก็ยังไม่กล้าเปิดใจ เพราะยังไม่แน่ใจว่า เอ้ย เราจะมีความสุขได้จริงๆไหม เราจะชอบคนใหม่ได้จริงหรอ เราจะเจอปัญหาเดิมๆอีกไหม จะโดนทิ้งอีกไหม จะผิดหวังอีกไหม หรือว่าคนเก่าจะกลับมาไหม อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งอยู่กับที่ อ่ะ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะคะ แบบไม่คาดฝัน ซึ่งเรามองว่าใช่ มัน มันตรงกันข้ามเลยกับ กับความ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ เพราะว่า อยู่ๆนะ คุณจะเลิกคิดมาก คุณจะเลิกกังวล คุณจะไม่คิดอะไรแล้ว คุณจะพอ คุณจะถอดใจ จบคือจบ แล้วคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นกับคนใหม่ๆ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นงานใหม่ๆ อืม ความเจ็บปวดอะไรทั้งหลาย มันผ่านไปแล้ว คุณปล่อยให้มันผ่านไป คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ คุณปล่อยวาง คุณไม่สนใจแล้ว คุณเลิกคิดถึงคนเหล่านั้น และบางคนนะ คนที่ทำไม่ดีกับคุณอ่ะ เขาจะได้รับ ผล ตอบแทน หรือว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ มันจะย้อนกลับไปหาเขา เช่นถ้ามีคนมาใส่ร้ายป้ายสีคุณ แล้วคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไอ้สิ่งเหล่านี้ มันจะย้อนกลับไปเล่นงานตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นคุณแค่อยู่เฉยๆ คุณไม่ต้องกังวล คุณปล่อยวาง แล้วคุณก็ move on นะคะ ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็มองในแง่บวก ทีนี้ ปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตของคุณอ่ะ มันกำลังจะผ่านพ้นไป มันกำลังจะเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย ศัตรู หมู่มาร แพ้ภัยตัวเอง มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ และความทุกข์หายไป ความสุขเข้ามา คุณจะมีความสุข ความสุขแบบเต็มเปี่ยม ความสุขสมบูรณ์ รู้สึก รู้สึกถึงพลังงานบวกที่ ที่มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณนับจากนี้ และถ้าคุณยังรักษา รักษา vibration เนี้ย คือยัง คิดบวก ทำดี รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ยังอยู่ใน vibration นี้ต่อไป คุณก็จะดึงดูด เอ่อ ความสุขเข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะ บางคนเนี่ย อ่ะ เลิกกับคนเก่าไปแล้ว ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ เลิกกับคนเก่าไปแล้ว คนเก่าจบไปแล้ว คุณ move on คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่ใช่ ได้มีความสุขแบบจริงๆจังๆ อืม บางคนเจอเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน แล้วก็คิดว่า โอ๊ย ทำไมชีวิตฉันเจอแต่คนแบบนี้ ทำไมฉันเจอแต่ คนมีเจ้าของ หรือว่า อ่า ถ้าคนไม่มีเจ้าของก็เจอคนเจ้าชู้ บางทีก็ไปเป็นตัวสำรองเขา บางทีตัวเองเป็นตัวจริง แต่ ไอ้คู่ของคุณก็ไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ อ่า มีคนอื่นนอกใจอะไรอย่างเงี้ย มันจะหมดไปแล้วนะ คุณไม่ต้องกังวลนะ มันหมดไปแล้ว เพราะว่าคุณจะเจอคู่ที่ใช่ คนที่ศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุข คนที่เป็นของคุณจริงๆอะค่ะ อืม เขาจะต้องเป็นคนโสด คุณก็ต้องเป็นคนโสด แล้วก็ได้เจอกัน แล้วก็สร้างความสุขไปด้วยกัน อ่ะ ถ้าเป็นในเรื่องงาน ถ้าเป็นในเรื่องงาน คุณอาจจะต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนงานเก่า ไปเจองานใหม่ แล้วคุณจะรู้สึกสดชื่น สดใส รู้สึกมีความสุข มีเรี่ยวแรง มีกำลัง อยากจะลุกขึ้นมาทำงาน ทำงานแล้วมีความสุข แล้วคุณไม่ต้องกลัวนะ ถ้าใครที่เคยล้มเหลวในเรื่องของการทำธุรกิจ เคยพลาด เคยพลั้ง แล้วกลัว ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ คุณเริ่มต้นใหม่ได้ มันเป็นช่วงจังหวะที่ดี และครั้งนี้ ครั้งนี้คุณจะไม่พลาดอีกแล้ว ครั้งนี้คุณจะประสบความสำเร็จ อืม คุณอาจจะคิดว่าฉันจะทำได้หรอ กลัวนู่นกลัวนี่ ครั้งนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง แต่คุณต้องปล่อยวาง คุณต้องเลิกคิดมาก คุณต้องเลิกคิดเยอะก่อนนะคะ และครั้งเนี้ย ถ้ามันมีศัตรูคู่แข่ง คุณจะเอาชนะศัตรูคู่แข่งของคุณได้ด้วย อืม เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงดวงเปิดหรือว่าโชคเข้าข้างคุณในช่วงนี้จังหวะนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะ ที่คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ได้ เหมือนคนเกิดใหม่อะนะคะ ได้เกิดใหม่สักที ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองสักที อ้อ อีกเรื่องนึง อีกเรื่องนึง ใครที่เจ็บป่วยอยู่นะ บางคนเนี่ยเจ็บ เจ็บป่วยแบบหนักเลยอะ อาการหนักอะ มันจะหายนะ มันจะหายแบบปาฏิหาริย์ หายแบบ อย่างที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยแหละ เพราะว่า เอ่อ แต่ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า ว่ามันต้องไม่เกินจริง มันต้องไม่เกินจริง เช่น เอ่อ เป็นโรคที่สามารถหายได้อะค่ะ ถ้าโรคอะไรที่มัน ไม่สามารถหายได้ หรือมันเป็นอะไรที่ทำได้แค่ประคับประคองอะ มันก็อาจจะเป็นไปใน ในทางที่ว่า เอ่อ สุขภาพคุณดีขึ้น ก็คืออาการเจ็บปวด ทุเลาลง คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายได้เหมือนปกติ เพียงแต่ว่าโรคอาจจะยังอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ย อาจจะรักษาไม่หาย แต่กรณีโรคไหนที่ ที่มันสามารถหายได้อะค่ะ ต่อให้คุณเจ็บหนักแค่ไหน คุณป่วยหนักแค่ไหน อาการหนักแค่ไหน มันจะหาย อ่ะ ให้ฟังไว้เป็นกำลังใจแล้วกันเนาะ เผื่อใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ก็ดูแลตัวเองดีๆ มีโอกาสหายนะคะ มีโอกาสที่คุณจะกลับมาแข็งแรง กลับมาสดชื่น เหมือนอย่างที่บอกค่ะ เหมือนมีชีวิตใหม่ ได้ชีวิตใหม่ ได้เริ่มต้นใหม่นั่นเอง อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ